เห็นบ้านหลังนี้ไหมครับเฟี้ยวไหมเออเป็นแบบ modern modern เลยจอดรถใต้อาคารเนี่ยได้สามคันนะครับแล้วก็มีห้องรับแขกอยู่ข้างๆแถวนั้นเลยนะฮะข้างบนเนี่ยเป็นเหมือนกล่องลอยๆอยู่เลยถูกออกแบบมาหลายรอบมากแต่ผมชอบทุกเวอร์ชันเลยและเวอร์ชันนี้ก็เป็นเวอร์ชันที่ผมคิดว่าสมบูรณ์แบบที่สุดครับ อย่าลืมกด subscribe สวัสดีครับมาพบกับผมมินกับช่องสถาปนิกบ้านๆนะครับเรามาร่วมกันออกแบบคุณภาพชีวิตที่ดีไปกับสังคมสถาปนิกบ้านๆนะครับแล้ววันนี้ครับเราอยู่กับบ้านหลังเดิมที่ชัยนาทครับหลังนี้ออกแบบนานมากๆเราใส่ใจในรายละเอียดทุกขั้นตอนเลยเดี๋ยวไปดูว่าแบบหลังนี้นะครับถูกพัฒนาแล้วทำให้มันดีขึ้นกว่าเดิมอ่ะได้ยังไงบ้างหลังนี้ตอบโจทย์ลูกค้ามากๆเลยครับเดี๋ยวไปดูกันครับหลังนี้นะครับถ้าเรามองเผินๆเนี่ยตัวอาคารน่ะมันเหมือนลอยอยู่บนอากาศเลยเห็นไหมฮะเราทำเป็นกล่องเรียบๆเลยแล้วก็จอดรถใต้อาคารเนี่ยได้สามคันนะครับแล้วเราใช้ตัวระแนงนะครับเป็นตัวกั้นความร้อนกั้นความเป็นส่วนตัวเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวแปลนนี้ออกมาเนี่ยมันจะเป็นรูปคล้ายๆตัว H ที่ห้องทำงานของลูกค้าเนี่ยครับอยู่ตรงนี้เลยนี่ตรงนี้เป็นห้องทำงานถ้าเราจอดรถปุ๊บเดินเข้ามาปุ๊บตรงนี้เป็นห้องนั่งเล่นนะครับห้องทานข้าวแล้วก็ทะลุสระว่ายน้ำได้เดินออกมาเนี่ยเป็นห้องครัวแถวๆนี้ตรงนี้ก็เป็นห้องผู้สูงวัยนะครับสวสองท่านอยู่ตรงนี้เลยถ้าเราเดินวนชั้นสองนะครับเราเดินวนขึ้นมาเราก็เจอห้องนอนเนี่ยครับอยู่ชั้นสองเนี่ยสามห้องนอนนะครับรวมชั้นล่างอีกสองห้องนอนก็เป็นหกห้องนอนบ้านหลังนี้หกห้องนอนนะครับเดี๋ยวไปดูในรายละเอียดกันแบบชัดๆนะครับถ้าเราจอดรถนะครับตรงนี้สามคันเราเดินเข้าบ้านไม่เปียกฝนเดินเข้ามาปุ๊บเนี่ยจะเป็นห้องนั่งเล่นห้องทำงานอยู่ตรงนี้สามารถมองเห็นได้ทั้งหมดเลยเห็นไหมฮะเดินเข้ามาปุ๊บเป็นห้องครัวสวอยู่ข้างขวาซักล้างอยู่ข้างหลังตรงนี้ก็เป็นโซนฟิตเนสโซนคลับเฮาส์โซนนั่งเล่นที่ขนานสระว่ายน้ำโอ้โหเพราะฉะนั้นบรรยากาศดีมากๆชั้นสองเหมือนกันครับสามห้องนอนมีตรงนี้เป็นตัว master นะครับลูกสาวลูกชายอยู่ฝั่งนี้นะครับตรงนี้ครับเป็นห้องพระนะครับห้องซักล้างอะไรอยู่ข้างบนหมดเลยด้านหน้าบ้านเนี่ยเวลาเราขับรถเข้าบ้านปุ๊บเป็นสไตล์แบบนี้เลยโอ้ผมชอบมากเลยฮะสไตล์นี้ดูรู้สึกเป็นแบบโคตร modern เลยฮะ modern โคตรเรียบเลยนี่ถ้ามองอีกฝั่งหนึ่งครับฝั่งนี้จะมองเห็นสระว่ายน้ำแล้วก็ห้องฟิตเนสห้องนั่งเล่นอยู่อีกฝั่งหนึ่งนะครับแล้วก็เป็นตัวอาคารเนี่ยลอยๆอยู่ตรงกลางเนี่ยตรงโถงตรงกลางเนี่ยเราเห็นไหมฮะเราใส่ chandelier แล้วก็สูงขึ้นไปข้างบนเลยกระจกด้านบนเห็นไหมเราไม่มี frame เลยแต่เรามี frame ด้านล่างเพราะอะไรครับด้านล่างมี frame ต้องเปิดประตูได้แต่ข้างบนเนี่ยครับไม่ต้องเปิดก็ fix ปิดตายไปเลยด้านซ้ายมือเนี่ยเห็นไหมฮะเห็นเป็นกรอบนี้ไหมตัวกรอบเนี่ยครับเป็นกรอบมือจับนะครับแต่ข้างล่างเนี่ยเราใส่เป็นกระจก temper เป็นราวกันตกถ้ามองจากฝั่งถนนเนี่ยครับเราก็จะเห็นเป็นตัวก้อนเรียบๆแบบนี้เลยขนานกับตัวของลำรางสาธารณะตรงนี้กันฝุ่นกันเสียงกันทุกๆอย่างจากถนนหลักได้เลยนะครับฝั่งนี้เราจะค่อนข้างปิดทึบเพราะว่าเรากันทุกๆอย่างไว้หมดเลยแล้วไปเปิดในข้างในบ้านเราแทนทางมุมนี้ก็ปิดเหมือนกันนะไปเปิดฝั่งนู้นแทนนะครับพอเรามาเปิดข้างในปุ๊บเนี่ยเราก็จะเห็นห้องนั่งเล่นนะครับตัวนี้อ่ อันนี้จะเป็นห้องนั่งเล่นที่อยู่ตรงสระว่ายน้ำนะครับด้านซ้ายเห็นไหมฮะตรงนี้เป็นสระว่ายน้ำตรงนี้เป็นห้องกระจกทั้งหมดเลยแล้วก็สามารถล้อมรอบด้วยสวนทั้งหมดเลยนะครับถ้าถัดเข้ามาเนี่ยในตัวบ้านเนี่ยผมใส่ตัวห้องนั่งเล่นแล้วตัวห้องทานข้าวแล้วก็ pantry อยู่ตรงนี้เลยเห็นไหมฮะมันเป็นโถง double space ขึ้นไปข้างบนเราใส่ chandelier แล้วมีเหล่าเต็งตรงนี้ครับมองจากชั้นสองลงมาได้ตรงนี้เราก็จะใช้เป็นระบบแอร์ที่แบบอยู่ฝั่งใต้ฝ้าไปเลยก็จะแบบซ่อนๆแบบนี้นิดนึงตัวแอร์เนี่ยก็จะราคาสูงนิดนึงนะครับแต่มันก็จะทำให้ตัวบ้านเนี่ยโปร่งและเรียบหรูเรียบสวยได้นะฮะมาในส่วนของชั้นสองถ้าตรงนี้ครับเป็นมุมมองของชั้นสองเราเห็นไหมฮะชั้นสองเนี่ยเราปูเป็นระเบียงไม้หรือเราจะปูหญ้าเทียมก็ได้เราขึ้นมาปุ๊บเนี่ยมีห้องนั่งเล่นอยู่ตรงนี้ที่สามารถมองวิวข้างหลังเนี่ยได้ไกลเลยเดินออกมาปุ๊บสามารถใช้งานกลางคืนได้ขึ้นมาครับตรงนี้ฮะเป็นตัวโถงบันไดเราเห็นไหมบันไดเดินขึ้นมาปุ๊บก็เป็นห้องนั่งเล่นอยู่ข้างบนเดินออกไปซ้ายมือเนี่ยเป็นตัวระเบียงของชั้นสองนะครับเราสามารถขึ้นไปยืนอยู่บนระเบียงเนี่ยครับแล้วก็มองทุ่งนาได้มุมหนึ่งร้อยแปดสิบองศาเลยแล้วก็มีต้นลีโกนยูเนี่ยห้อยๆอยู่ตรงนี้ได้ถัดมาครับตรงฝั่งนี้อ่ามองฝั่งนี้ก็จะเห็นเป็นห้องนั่งเล่นในสวนนะสวยไหมผมชอบมากเลยมุมนี้ฮะเพราะมันเหมือนเรานั่งเล่นเนี่ยอยู่ในสวนเลยนี่เป็นบรรยากาศของห้องนั่งเล่นในสวนนะครับอ่าอีกมุมนึงระบบแอร์เนี่ยครับแล้วก็ใส่เป็นตัว cassette type ที่เป็นแอร์ฝังไว้ที่ฝ้าเพดานเลยแบบนี้ครับมันก็จะกระจายลมได้สี่ทิศทางเลยนะครับแต่ราคาก็จะสูงขึ้นมานิดนึงถ้าเทียบกับตัวติดผนังนะฮะตัวนี้สูงขึ้นมา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ได้มั้งอ่าถ้าเทียบราคานะสูงขึ้นมาอีกเยอะพอสมควรเลยอันนี้ก็เป็นห้องฟิตเนสฮะเราใส่แอร์ไว้ข้างบนหมดเลยเปลืองหน่อยแพงหน่อยแต่อร่อยแน่นอนครับถัดมาในลู่วิ่งเนี่ยฮะตรงนี้เราเติมบันไดที่สามารถขึ้นข้างบนได้เนี่ยไอ้ตัวบันไดเนี่ยพื้นที่เนี่ยเราไม่ให้เสียเปล่าเราเจาะช่องเปิดใต้บันไดเนี่ยครับเอาไว้เก็บของไว้วางอุปกรณ์ไว้นั่งได้ขึ้นมาชั้นสองเราสามารถขึ้นระเบียงชั้นสองจากตรงนี้ได้เลยจากห้องฟิตเนสได้เลยอันนี้ก็เป็นมุมกว้างๆเลยของบ้านหลังนี้นะฮะเราไปเจาะกันที่ห้องต่อไปครับห้องทำงานตัวนี้ก็เป็นห้องทำงานนะครับอยู่ที่ชั้นหนึ่งที่เป็นห้องที่เจ้าของบ้านเนี่ยจะอยู่เป็นประจำเพราะฉะนั้นเนี่ยรอบด้านเนี่ยก็จะเป็นกระจกหมดเลยแล้วก็สามารถมองเห็นทุกๆอย่างจากมุมนี้อ่ามองเห็นทั้งบ้านเลยจากมุมนี้ใครไปใครมาเราก็จะเห็นก่อนเลยนะฮะอันนี้เป็นอีกมุมนึงนะครับที่เราให้เห็นว่าอ๋อถ้านั่งตรงนี้เราจะมองเห็นอะไรบ้างส่วนการตกแต่งภายในเนี่ยเราก็จะแต่งภายในเป็นสไตล์แบบนุ่มๆนวลๆหน่อยใช้สีใช้แสงเนี่ยเข้ามาแล้วก็มีการเอาไม้เนี่ยเข้ามาเล่นด้วยนะครับถ้าเราไปดูการตกแต่งเนี่ยครับตรงนี้คือตรงโถงห้องทานข้าวกับห้องนั่งเล่นผมจะดึงฝ้าเพดานสูงขึ้นไปเลยจนถึงชั้นสองนะครับที่สามารถเปิดซ้ายเปิดขวาเห็นไหมฮะเราสามารถเปิดซ้ายเปิดขวาแล้วลม flow ตรงนี้ทั้งวันเลยลมแรงผมว่าแรงเกินตรงนี้ลมแรงอาจจะวางอะไรไม่ได้เลยตรงนี้เดี๋ยวต้องดูดีๆนะฮะว่าแล้วเราเปิดช่องลมแบบนี้ครับแต่มันก็ระบายอากาศได้ดีแน่นอนเลยด้านหลังก็เป็นส่วนของห้องพักสวสูงวัยอยู่ข้างหลังนะฮะที่สามารถมาใช้งานตรงนี้ได้นะครับนี่อีกมุมนึงแล้วก็ decorate ผนังนะครับติดทีวีไว้ที่ผนังเลยด้านหลังก็เป็นเหมือน pantry นะครับ pantry ที่เอาไว้แบบอุ่นกับข้าวได้ทำอาหารแถวๆนี้ได้นะครับนี่เป็นไงเราเดินขึ้นบันไดฮะเห็นตัวบันไดนะเดินขึ้นชั้นสองนะครับตรงนี้โปร่งมากโปร่งมากโปร่งมากๆโปร่งมากจนคิดว่าไม่มีชิดเลยนะครับแต่ด้านหลังเนี่ยเป็นพื้นที่ของเจ้าของบ้านอยู่แล้วไม่มีใครมองเห็นอยู่แล้วไม่ใช่หน้าบ้านนะครับเป็นพื้นที่ส่วนตัวโอเค มาถึงชั้นสองครับอันนี้เป็นตัวห้องพระห้องพระเนี่ยเราก็ built-in ตรงส่วนนี้ไว้ให้เป็นแบบเก็บของเก็บสังฆทานสังฆภัณฑ์อะไรตรงนี้ได้เป็น shelf แบบนี้ครับแล้วก็ใส่ของได้ตัวนี้ก็เป็นตัวซักรีดนะครับแล้วก็เอาซักรีดไว้ชั้นสองเลยไอ้ตัวซักรีดจะได้ไม่ต้องขนของลงมาข้างล่างและชั้นสองเนี่ยครับมันก็สามารถโดนแดดได้ทั้งวันเลยนะครับเราจะใส่เป็นตู้ซักผ้าไปในนี้ก็ได้แล้วก็เป็นห้องซักผ้ารีดผ้าตรงนี้เลยนะครับที่เราสามารถนั่งรีดผ้าตรงนี้ได้ไม่ร้อนเปิดแอร์ได้ตรงนี้ก็เป็นห้องตากผ้าเห็นไหมฮะเราก็จะเจาะช่องนะครับมีระแนงกันฝุ่นมีกันแสงได้ตากผ้าตรงนี้ได้นะครับมิดชิดบริเวณตรงนี้ฮะก็จะเป็นตรงที่เราทำห้องนอนการตกแต่ง built-in ก็จะเน้นเป็นสไตล์ earth tone earth tone หน่อยนะครับที่เป็นไม้สีครีมครีมหน่อยนะครับที่มีโต๊ะทำงานอยู่ในนี้ด้วยแล้วก็มีชุดเฟอร์นิเจอร์ built-in ด้วยจอทีวีเนี่ยเราใส่ไว้แบบขนาดห้าสิบห้านิ้วไปเลยนะฮะกว้างหน่อยสามารถดูทีวีในนี้ได้นี่อันนี้อีกมุมนึงของห้องนอนเราก็จะแต่งเป็นสไตล์เรียบๆง่ายๆเลยของห้องแต่งตัวนะครับห้องแต่งตัวก็จะเป็นเหมือนกันเลยแล้วก็เลือกเป็นแบบมีชั้นวางหน่อยนะครับแล้วก็มีตู้ห้องน้ำเห็นไหมลอยๆแบบนี้เลยมีแบ่งโซนเปียกโซนแห้งชัดเจนเข้ามาปุ๊บเนี่ยเจออ่างล้างหน้าที่มีกระจกเต็มเพดานก่อนแล้วเข้าไปก็มีชักโครกนะครับที่มีเป็นแบบปุ่มกดมีสายชำระอยู่ด้านขวาและเข้ามาก็เป็นตัวของ shower อาบน้ำนี่อีกมุมหนึ่งของห้องนอนนะครับอันนี้เป็นบรรยากาศของ walk-in closet เข้ามาปุ๊บเนี่ยก็จะมีเนี่ยตู้เก็บเสื้อผ้านะครับแล้วก็ชั้นวางของนะฮะห้องครัวนี่ครัวหนักนะครับครัวตรงนี้จะเป็นครัวที่แบบสามารถทำอาหารเปิดแอร์ระบายอากาศตรงนี้ได้นะครับเป็นครัวที่แบบค่อนข้างจริงจังเลยนะครับภาพรวมๆทั้งหมดของบ้านหลังนี้นะครับที่เราออกแบบกันมาแล้วเรามีการปรับเปลี่ยนฟังก์ชันนะครับแล้วผมคิดว่าเวอร์ชันนี้โอ้โหโคตรชอบเลยนี่อันนี้คือรายละเอียดของบ้านหลังนี้ทั้งหมดนะฮะอันนี้ก็เป็นรูปแบบของบ้านทั้งหมดนะครับใครชอบไอเดียรูปแบบไหนครับรบกวนคอมเมนต์ไว้ด้านล่างเลยครับแล้วแบบนี้ครับมันกล่องไหมฮะผมว่ามันสวยมากเลยนะมันเหมือนเป็นกล่องที่แบบลอยๆเลยนะแล้วเราก็เลือกสีข้างล่างเนี่ยครับเป็นสีโทนเข้มๆนิดนึงพอมันเข้มปุ๊บเนี่ยมันจะทำให้อาคารชั้นสองเนี่ยมันเหมือนลอยอยู่เลยเดี๋ยวมาดูว่าตอนสร้างเสร็จเนี่ยมันจะได้เหมือนจินตนาการไว้ไหมนะฮะถ้าใครชอบแบบนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องสถาปนิกบ้านๆนะครับและบอกต่อเพื่อนๆด้วยครับให้มาดูคอนเทนต์ดีๆแบบนี้และเป็นกำลังใจให้ทีมงานสถาปนิกบ้านๆด้วยครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนครับแล้วมาเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสวัสดีครับ